โดยปกติแล้วถ้าหยุดยาวกันเนี่ยส่วนใหญ่ธนาคารเนี่ยนะฮะเขามักจะไม่ได้หยุดยาวกันที่5วัน แต่ปีนี้มาแปลกครับท่านผู้ชมฮะแบงก์ชาติประกาศออกมาแล้ว สงกรานต์ปีนี้นอกจากประชาชนหยุดยาวกัน5วัน ธนาคารก็หยุดยาว5วันเหมือนกันนะครับ ก็ตามที่ครม.ครับมีมติเมื่อ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับให้เพิ่มวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษในช่วงสงกรานต์คือถ้าดูตามวันหยุดจริงๆเนี่ยก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารใช่ไหมฮะจันทร์อังคารก็คือวันหยุดชดเชย ของวันสงกรานต์แต่ครม.ประกาศว่าศุกร์ที่ 12 เมษายนให้เป็นวันหยุดพิเศษก็เท่ากับว่าพี่น้องประชาชนหยุดยาวกัน 5 วัน และอย่างที่ผมเรียนหลักการเนี่ยนะฮะว่าปกติแล้วธนาคารเนี่ย ใครจะหยุดยาวยังไงแต่แบงค์เนี่ยเขาไม่ค่อยหยุดยาวกัน 5 วันครับเพราะว่ามันต้องจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมฮะแต่รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งจะประกาศออกมาว่าไหนๆวันที่ 12 เมษายนที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยประกาศไปเหมือนกันเลยครับให้เป็นวันหยุดธนาคารเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าเห็นสมควรให้เพิ่มวันหยุดทำการของสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลก็